เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อมาเรามาดูโครงสร้างและหน้าที่ของใบบ้างนะครับหลังจากเราดูรากและลำต้นกันไปแล้วเนาะ ดูโครงสร้างภายนอกของใบก่อนนะครับใบเนี่ย ประกอบด้วย ส่วนที่เรียกว่าก้านใบนะครับหรือ petiole นะครับคือส่วนของใบที่ติดกับลำต้นเลยนะครับ อย่างนี้ นี่ ส่วนตรงนี้นะครับคือก้านใบเนาะเบอร์หนึ่งที่เราเห็นเนี่ย เป็นก้านใบ นะครับหรือ petiole เอาภาษาไทยไปก่อนแล้วกันครับต่อมาครับส่วนที่แผ่แผ่ออกเป็นใบครับเราเรียกว่าแผ่นใบหรือเบลดนะครับอันนี้แผ่นใบ อันใหญ่ๆนี่เลยนะแผ่นใบ นะครับ แล้วก็ บริเวณโคนก้านใบเนี่ยครับอาจจะมีหูใบอยู่ครับเรียกว่าสติปูครับหูใบคืออะไรคือเจ้าติ่งตัวเนี้ย นะ ติ่งงอกขึ้นมาเล็กๆเนี่ยคือหูใบ เนาะซึ่งหูใบนะครับ เหมือนเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่บอกว่าถัดจากหูใบเนี่ยคือใบแล้วนะนี่คือใบหนึ่งใบทั้งใบนะครับนั้นตรงนี้เราเห็นตรงนี้ไหมนี่ก็คือหูใบ นะครับนั้นถัดจากถัดจากหูใบออกไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าใบหนึ่งใบ นะครับ อ่า บางทีนะครับที่ซอกของก้านใบเนี่ยก็จะมีตาอยู่นะครับตาในที่คือบัตรนะครับไม่ใช่อายนะ เออบัตรนะครับไม่ใช่อายที่เป็นในตาคนคนละเรื่องกันเนาะอ่าแต่พืชใบเลี้ยงเดี่ยวครับมักจะไม่มีก้านใบหรือ petiole ครับแต่พืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีสิ่งที่เรียกว่ากาบใบแทนครับคือโคนของใบมันแผ่ออกเป็นแผ่นนะครับเรียกว่า leaf sheath นะครับ ใบส่วนใหญ่แล้วก็มีสีเขียวแหละเนาะเพราะว่ามีคลอโรฟิลล์นะครับอ่า คลอโรฟิลล์เนี่ยเป็นรงควัตถุเนาะช่วยสังเคราะห์ด้วยแสงครับทีนี้เนี่ยถ้าเรามีแค่คลอโรฟิลล์อย่างเดียวเนี่ยมันรับแสงมาใช้ได้ไม่เต็มที่เพราะว่าแสงเนี่ยมันมีหลายความยาวคลื่นปนๆกันอยู่ไหม อย่างน้อยๆเราแยกออกมาก็ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงถูกไหมเป็นสีรุ้งจริงๆมีความยาวคลื่นแต่ละความยาวคลื่นก็เป็นสีต่างๆกันไปเนาะ ดังนั้นเพื่อให้รับแสงได้ในจำนวน ความยาวคลื่นมากที่สุดเนาะก็มีรงควัตถุอื่นอีกเช่นแคโรทีนอยด์ กับแอนโทไซยานินนะครับ เนาะเลยทำให้พืชรับแสงด้วยความยาวคลื่นที่หลากหลายมากขึ้นเนาะ แต่ว่าทั้งคลอโรฟิลล์แคโรทีนอยด์แอนโทไซยานิน ไม่มีตัวไหนที่ดูดซับแสงที่มีความยาวคลื่นประมาณสีเขียวเนาะมันเลยสะท้อนสีเขียวออกมาเข้าตาเราเราเลยมองเห็นพืชมีใบเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ โอเคใบเนาะเราแบ่งได้สองชนิดตามลักษณะคือใบเดี่ยวหรือ simple leaf นะครับกับใบประกอบหรือ compound leaf นะครับถ้าเราลองดูใบเดี่ยวคือรูปทางซ้ายเนี่ยคือ ก้านใบหนึ่งก้านใบ มีแผ่นใบอยู่ใบเดียว นะครับอ่า แต่ถ้าเป็นใบประกอบเนาะคือก้านใบหนึ่งก้านใบเนี่ยตรงนี้คือก้านใบ นะ หรือ petiole ก้านใบหนึ่งก้านใบนะ ถ้าเป็นใบประกอบเนี่ยจะมีใบอยู่มากกว่าหนึ่งแผ่นนะครับ เช่นนี่เห็นไหมเรามีใบอยู่ใหญ่ๆสองอันแต่ละอันมีใบย่อยอยู่พวกนี้จะเรียกว่าเป็นใบย่อยหรือ leaflet นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็นก้านใบย่อย อืมเขียนไว้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยก้านใบย่อย ภาษาอังกฤษจะเรียกว่าเป็น petiole petiole ประมาณนั้น ทีนี้ การจำแนกใบเดี่ยวไปประกอบนะครับเราก็จะใช้หูใบนะครับ หรือตาที่อยู่ตามซอกใบในการจำแนกนะครับอ่าอาจจะใช้หูใบก็ได้นะอยู่แถวๆอยู่ใกล้ๆกันแหละนะ ดังนั้นสมมุติว่าเรามีใบลักษณะแบบนี้ นี่เป็นก้านกิ่งใหญ่ๆอ่าเสร็จปุ๊บ อ่าถ้าเราเจอหูใบตรงนี้ อ่า นะครับแล้วตรงนี้เป็นใบย่อยๆ วัดคร่าวๆแล้วประมาณนี้แล้วกัน นะครับกลับแบบนี้ครับ คล้ายกันเลย แต่ว่าเราเจอหูใบตรงนี้ หรือเจอตาก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นหูใบอย่างเดียวจะเป็นตาก็ได้ เนาะงั้นต่างกันอันไหนเป็นใบเดี่ยวอันไหนเป็นใบประกอบครับ อ่าเราบอกแล้วว่าเลยหูใบไปเนี่ยถือเป็นใบใบหนึ่งละงั้นตรงนี้เนี่ยคือใบ หูใบอยู่นี้งั้นตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคือใบอันหนึ่งครับอันนี้เลยเรียกว่าเป็นใบประกอบ แต่ถ้าดูฝั่งนี้หูใบเนี่ยมันอยู่ตามซอกตรงนี้ เนี่ยงั้นเราเลยดูนี่ดูเลยหูใบออกมาพบว่ามีใบแค่ใบเดียวอันตรงนี้เราเลยเรียกว่าเป็นใบเดี่ยว นะครับต่างกันตรงนี้เนาะดูหูใบหรือดูตาก็ได้ถ้าพวกนี้เป็นตาก็ดู ว่าเออตาตาอยู่นี้ปุ๊บขับขยับออกมาปุ๊บอ้าวมันมีใบใบเดียวนี่ ไม่ได้แยกเป็นหลายๆแผ่นใบก็เรียกว่าเป็นใบเดียวแต่ถ้าตาหรือหูใบอยู่ตรงนี้ นะครับ มองไปปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ยมันแยกอะแล้วมันเป็น leaflet คือเป็นใบย่อยนะครับอันนี้เลยบอกว่าเป็นใบประกอบได้นั่นเองนะครับนี่นะครับคือวิธีการแยกใบเดี่ยวกับใบประกอบนะครับ นอกจากจะแยกโดยการใช้ตาหรือใช้ หูใบครับยังใช้ความอ่อนแก่ของใบได้ด้วยนะครับ คือถ้าเป็นใบประกอบนะ ใบประกอบเนี่ยคือ ทั้งหมดอ่ะ มันถูกสร้างขึ้นพร้อมๆกันนะครับดังนั้นถ้าเป็นใบประกอบทั้งใบจะต้องอ่อนแก่พอๆกันนะครับ แต่ถ้าเป็นใบเดี่ยวเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องถูกสร้างพร้อมกันนะถ้าเป็นใบเดี่ยวเนี่ยปลายกิ่งจะเป็นใบที่อ่อนกว่านั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะในการแยกใบเดี่ยวไปประกอบนะครับ ถ้าเราลองมาพิจารณาใบ ใบใบไม้ใบหนึ่งบ้างนะครับ ดูดูที่แผ่นใบของมันนะ จะมีเส้นอยู่หลายเส้นเลยครับเส้นหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดนะครับเรียกว่าเส้นกลางใบ ครับแน่ๆมันอยู่กลางใบก็ต้องใหญ่ที่สุดนะครับรองลงมาเนี่ยก็จะมีเส้นใบหรือ vein นะครับเส้นกลางใบคือ midrib แล้วก็มีเส้นใบย่อยหรือ veinlet นะครับไม่ใช่ venule นะเป็น venule นั่นไปเป็นเส้นเลือดดำเล็กๆของคนละนะครับ อ่ะงั้นถ้าเราลองดูครับ อันนี้สองอันคือ midrib คือเส้นกลางใบ นะครับ แล้วก็พวกนี้ที่เขา วาดมาเนี่ยพวกนี้คือ vein นะครับส่วน venule เป็นเส้นเล็กๆเขาไม่ได้วาดมาให้นะครับ นี่ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่เนี่ยต่างกันนะครับคือใบเลี้ยงคู่เนี่ย มันจะมีการแตกแขนงของเส้นใยแบบ ร่างแห ครับแต่ถ้าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับจะมีการแตกแขนงของเส้นใยแบบขนานนะครับท่านดูรูปนี้ครับอันไหนเป็นใบเลี้ยงคู่อันไหนเป็นใบเลี้ยงเดี่ยว ฝั่งซ้ายเป็นใบเลี้ยงคู่ถูกไหมเป็นไดคอตฝั่งขวาเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวคือโมโนคอตโนพอเห็นอันนี้ไหมมันแตกเป็นร่างแหจริงๆแล้วถ้าเราลองดูไปถึงระดับ veinlet เลยนะครับ veinlet หรือเส้นใบย่อยนะเราก็จะเห็นมันแตกแขนง ออกไปเรื่อยๆนะครับอืม เราลองไปเอาใบไม้มาดูอะไรที่เรารู้ว่าเป็นใบเลี้ยงคู่อ่ะ มันจะแตกแขนงสานกันเป็นร่างแหไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันเป็นโมโนคอตอย่างเงี้ยมันก็จะ ถึงจะแตกแขนงออกมามันก็จะแตกแขนงเป็นเส้นใยขนานขนานอย่างนี้กันต่อไปอีกนะครับ ประมาณนั้นนะครับงั้นอันนี้เนี่ยมีเส้นใยแตกแขนงแบบขนานนะครับก็เลยเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับแต่ถ้า แตกแขนงแบบ สานกันเป็นร่างแหจึงเป็นใบเลี้ยงคู่เนาะอันนี้น่าจะเคยเรียนกันมาตั้งแต่ประถมแล้วนะครับ อ่ะต่อมาเรามาดูโครงสร้างภายในกันบ้างเมื่อกี้ดูภายนอกไปละ ภายในของใบครับ ชั้นนอกสุดเหมือนเดิมเหมือนอวัยวะอื่นเลยนอกสุดก็ต้องเป็น epidermis ถูกไหมคือเยื่อ เนื้อเยื่อผิวเนาะที่มาบุนะครับก็บุผิวผิวใบชั้นนอกสุดนะครับ อันนี้ก็มีเซลล์ผิวเหมือนเดิมครับคราวนี้มีเซลล์คุมด้วยนะครับเซลล์คุม มีในใบเยอะกว่าอวัยวะอื่นๆแน่นอนนะครับเพราะใบหน้าที่ของมันเป็นหน้าที่หลักเลยคือการคายน้ำนะ แล้วก็แลกเปลี่ยนแก๊สด้วยเพื่อที่จะเอาแก๊สไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงซึ่งก็เกิดที่ใบอีกนะครับ แล้วก็มีขนนะครับอย่างที่บอกไปขนหรือไตรโคมเนี่ย ช่วยป้องกันไม่ให้สัตว์กินพืชมากินได้ในระดับหนึ่งเนาะเพราะว่ามันจะสัมผัส สักๆอาจจะทำให้มันคันอย่างนี้ก็ได้นะครับ เซลล์ผิวแน่ๆละต้องพบทั้งด้านท้องใบและหลังใบเออรู้จักท้องใบกับหลังใบไหม สมมติเรามีใบไม้ ใบหนึ่งติดอยู่กับกิ่งนี้ สมมติเป็นต้นไม้ กิ่งออกมาปึ๊บ เรามีใบไม้ใบหนึ่งติดอยู่อย่างนี้ ด้านไหนคือท้องใบด้านไหนคือหลังใบครับ ด้านนี้เรียกหลังใบนะ ด้านบนเนี่ยเรียกหลังใบด้านล่างเรียกท้องใบ เพราะอะไร เราอันนี้ให้เรานึกถึงภาพหมาก็ได้สุนัข สมมติมีหมาตัวหนึ่งอะ วาดไม่เป็นหมาเลยอะเอาให้มันมองให้มันเป็นหมาแล้วกันนะ ด้านไหนของหมาครับคือด้านหลังอะไรคือท้อง ด้านนี้คือหลังของหมาถูกไหม ด้านนี้คือท้องหมา นั้นอันเนี้ยเขาเลยเอามาเรียกกับใบพืชเหมือนกันว่าด้านบนเนี่ยคือหลังใบด้านล่างคือท้องใบนะครับโอเคเนาะ เซลล์ผิวหนังเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ผิวหนังเซลล์ผิวพวก epidermal cell เนี่ยพบทั้งสองด้านทั้งด้านท้องใบและด้านหลังใบนะครับแต่ว่า เซลล์คุมกับปากใบเนี่ย นะจะต่างกันก็คือว่าจะพบที่ท้องใบ มากกว่าที่หลังใบ นะครับ คือพบ ด้านล่าง มากกว่าด้านบนนะเนาะถ้าพูดให้มันง่ายๆนะครับในพืชส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ย้ำว่า ส่วนใหญ่เท่านั้นนะครับเพราะก็มีข้อยกเว้นอีกนะครับยกเว้นอะไรยกเว้นพืชน้ำนะครับ พืชน้ำถ้า พืชน้ำที่ใบลอยปริมปริมผิวน้ำใบลอยนะลอย เช่นบัว นึกภาพสมมุติว่าเรามีใบบัวอยู่ สมมตินี่เป็นผิวน้ำเนาะ ใบบัวมันลอยอยู่อย่างนี้ แล้วก็เป็นก้านบัวอะไรก็ว่าไปถูกไหม ถ้าสมมุติว่าบัวเนี่ยมีปากใบอยู่บริเวณด้านท้องใบเหมือนเซลล์เหมือนเหมือนพืชส่วนใหญ่เป็นไงครับ เปิดปากใบทีสำลักน้ำตายถูกไหม เพราะว่ามัน อยู่ใต้น้ำนะครับนั้นปากใบของบัวเนี่ย จะอยู่ด้านนี้ครับคือด้านหลังใบเท่านั้นครับด้านท้องใบจะไม่มีปากใบ นะครับ นี่เนาะนี่บัวนะบัว เออ แต่ถ้าพืชที่จมอยู่ใต้น้ำเลย เช่นสาหร่ายหางกระรอกอ่า ถ้ามันมีปากใบ มันก็ สำลักน้ำถูกไหมดังนั้นมันไม่มีปากใบเลยทั้งสองฝั่ง นะครับสองฝั่งนี้ไม่มีปากใบเลย เห็นไหมดังนั้น นี่เป็นข้อยกเว้นนะครับพืชส่วนใหญ่มีปากใบทั้งสองฝั่งนะมีทั้งสองฝั่งแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีสองฝั่งแต่ฝั่งท้องใบหรือฝั่งด้านล่างจะมีเยอะกว่าด้านบนหรือด้านหลังใบนะครับแต่ถ้าเป็นพืชที่ลอยปริ่มน้ำอย่างบัวจะมีทั้ง จะมีได้แค่ด้านหลังใบเท่านั้นเพราะด้านท้องใบมันติดอยู่กับน้ำอยู่แล้วนะครับส่วนพืชที่จมใต้น้ำเลยอย่างสาหร่ายหางกระรอกจะไม่มีปากใบเลยนะครับ อ่ะงั้นถ้าดูรูปเนาะเอา ใบพืชทั่วไปพืชบกทั่วไปแล้วกันนะครับ epidermis มีสองฝั่งเนาะฝั่งด้าน ท้องใบ เอ้ยหลังใบอันนี้หลังใบกับฝั่งด้านท้องใบข้างล่าง นั้นจะเห็นว่า ฝั่งด้าน นี้คือด้านหลังใบ ไม่ค่อยจะมี epidermis สักเท่าเอ้ยไม่ค่อยจะมี เซลล์คุมสักเท่าไหร่เนาะ epidermis มีทั้งสองฝั่งเนาะส่วนด้านท้องใบเนี่ยจะมีเซลล์คุมหรือกาบเซลล์แล้วก็รูปากใบหรือ stroma นะครับ ส่วนถัดเข้ามาจาก เนื้อเยื่อผิวหรือ epidermis เนี่ย มีเซลล์ที่เรียกว่า mesophyll อยู่นะครับอ่า mesophyll เนี่ยเป็นชั้นของเซลล์พาเรงไคมาอีกแล้วนะครับพาเรงไคมาอยู่ทุกที่นะครับอย่างที่บอกไป mesophyll เนี่ยอยู่ระหว่าง epidermis ทั้งสองด้านแล้วก็มีคลอโรพลาสต์อยู่จำนวนมากเลยนะครับเรียกว่า mesophyll ครับ แน่ๆนะครับมีคลอโรพลาสต์หน้าที่ของมันคือสังเคราะห์ด้วยแสงแต่ว่าเราสามารถแบ่ง mesophyll ตามรูปร่างได้สองแบบครับ แบบแรกเราเรียกว่า palisade mesophyll palisade palisade mesophyll เนี่ยรูปร่างจะยาวนะครับ แล้วก็เรียงตัวเป็นแถวติดๆกันนะครับแล้วก็มักอยู่ทางด้านหลังใบนะครับนั่นนี่นะ palisade mesophyll เห็นไหมยาวแล้วก็เรียงตัวเป็นแถวแถวติดชิดๆกันไปเลยนะครับอยู่ด้านหลังใบอีกแบบหนึ่งครับเราเรียกว่า spongy mesophyll spongy mesophyll เนี่ยรูปร่างไม่แน่นอน นะบางคนก็บอกว่าเป็นฟองน้ำอะไรประมาณนั้นเลยตั้งชื่อว่า spongy ครับพอรูปร่างไม่แน่นอนปุ๊บอาจจะมีกลมๆบ้างช่องว่างระหว่างเซลล์เลยมากนะครับนี่ spongy mesophyll กลมๆเห็นไหมอยู่ห่างๆกันมีช่องว่างระหว่างเซลล์แล้วมักจะอยู่ทาง ด้านของ เอ่อท้องใบมากกว่าหลังใบนั่นเองนะครับ เดี๋ยว แล้วก็ spongy mesophyll เนี่ยมีคลอโรพลาสต์น้อยกว่า palisade mesophyll ถามว่าทำไม ด้านไหนของใบที่โดนแสงเลย ด้านหลังใบถูกไหม ด้านหลังใบนี่โดนแสงนั้น แสงมาตรงนี้ ด้าน หลังใบหรือท้องใบโดนแสงมากกว่าก็คือด้านหลังใบถูกไหม palisade mesophyll เนี่ยก็มีคลอโรพลาสต์มากกว่าเพราะว่ามันรับแสงได้มากกว่าก็ดูสมเหตุสมผลดีถูกไหมจะได้สังเคราะห์แสงได้เต็มที่ ส่วน spongy mesophyll ได้รับแสงน้อยหน่อยคลอโรพลาสต์ก็เอามีน้อยๆเอาเท่าที่มันพอใช้งานก็พอประมาณนี้ก็ได้นะครับนึกประมาณนี้เอานะครับ ดังนั้น spongy mesophyll จึงมีน้อยกว่า palisade นะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือมัดท่อลำเลียงหรือ vascular bundle นะครับ เพราะว่ามันมีหน้าที่ในการลำเลียงเอาพวกสารอาหาร แร่ธาตุที่จำเป็นต้องใช้นะครับแล้วก็น้ำมาหล่อเลี้ยงเซลล์ใบนะครับแล้วก็ สามารถเอาน้ำตาลที่ใบสร้างขึ้นมาได้เนี่ย ขนย้ายไปเก็บสะสมบริเวณลำต้นหรือรากได้นะครับ อ่ามัดท่อลำเลียงหรือว่า vascular bundle ก็เหมือนปกติครับคือมีทั้งไซเลมและโฟลเอมเนาะ ซึ่ง จะพบบริเวณเส้นกลางใบ ครับแล้วก็เส้นใบเส้นใบย่อย นะบาง พืชบางชนิดนะครับจะมี bundle sheath เดียวมาหุ้มอีกทีหนึ่งครับส่วนใหญ่จะแทรกตัวอยู่ในชั้น spongy mesophyll คือชั้นล่างในนี้ไม่มีรูปให้ดูเนาะอ่ะ สมมุติว่า เราตัดมาดู ท่อลำเลียงในใบ ก็จะมีการแบ่งไซเลมกับโฟลเอมเหมือนใน ลำต้นแต่ว่ามันจะแบ่งด้านบนด้านล่าง ลองคิดว่าไซเลมหรือโฟลเอมอยู่บน อ่ะถ้าเราลองนึกดูนะอ่ะใช้เหตุผลนะอย่าเดาถ้าเราลองนึกดูสมมติว่าเรามีต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ อ่ะแล้วเราแตกกิ่งออกไปอย่างนี้ ถ้าในลำต้นในลำต้น ไซเลมหรือโฟลเอม มันเรียงตัวยังไงไซเลมไซเลมกับโฟลเอมเรียงตัวยังไงครับ ใครอยู่ด้านในใครอยู่ด้านนอก โฟลเอมอยู่ด้านนอกถูกไหม พี่ขอเขียนอย่างนี้นะโฟลเอมอยู่ด้านนอกไซเลมอยู่ด้านใน ดังนั้นเวลามันจะแตกกิ่งขึ้นไปปุ๊บฟืบ ฟืบ เป็นไงครับมันก็ต้องไซเลมก็ต้องไปกับไซเลมโฟลเอมก็ต้องไปกับโฟลเอมดังนั้นดูครับใครอยู่บน ไซเลมอยู่บนนะโฟลเอมอยู่ด้านล่าง เชโนนี่คือมัดท่อลำเลียงในใบ นะครับ ถ้าเราลองดูหน้าที่ของใบ แน่ๆล่ะหน้าที่ของใบสังเคราะห์ด้วยแสงถูกไหมเป็นหน้าที่หลักเลยสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่ออะไรเพื่อ สร้างน้ำตาลนะครับ สังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างน้ำตาล ระวังให้ดีอ่ามีข้อควรระวังมาเตือนน้องๆครับ น้องดูประโยคนี้ถูกหรือผิด พืช สังเคราะห์ด้วยแสง เพื่อสร้างพลังงาน น้องบอกพี่ถามน้องอย่างนี้มันต้องมีอะไรอยู่แล้วผิดอยู่แล้วเออผิดยังไงรู้ไหม ผิดตรงสร้างพลังงานเนี่ยไม่ได้นะ เออเพราะอะไร เพราะตาม นี่ครับ กฎ ข้อที่หนึ่ง ของ เทอร์โมไดนามิก เรียนยังไงเทอร์โมไดนามิกส์ในฟิสิกส์ อ่ะคืออะไรกฎข้อที่หนึ่งของเทอร์โมไดนามิกส์บอกว่า พลังงาน ไม่สามารถ ถูกสร้าง หรือทำลายได้ ดังนั้นเราบอกว่าพืชสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างพลังงานจึงไม่จริง สิ่งที่ทำได้คืออะไร พลังงาน สามารถ เปลี่ยนรูปได้ ดังนั้นสิ่งที่พืชทำไม่ใช่การสร้างพลังงานขึ้นมานะครับแต่เป็นการที่จะแก้ให้ถูกต้องคือต้องการเป็นการเปลี่ยนรูปพลังงานนะครับจากพลังงานแสงนะครับให้อยู่ในรูปพลังงานเคมีนั่นเอง นะครับเป็นการเปลี่ยนรูปพลังงานเฉยๆนะไม่ใช่การสร้างพลังงานนะครับ แล้วก็นอกจากการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วเนี่ย ยังมีหน้าที่อื่นอีกไหมคือการคายน้ำคายน้ำเพื่ออะไรเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับและช่วยในการดูดน้ำของไซเลมแลกเปลี่ยนแก๊สนี่คือต้องการเอาอะไรครับพืช เอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้านะ เพื่อมาสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะครับ อันนี้คือหน้าที่หลักเนาะแต่ใบก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของมันไปทำหน้าที่อื่นๆได้อีกด้วยนะครับ เช่นมือเกาะ อ่าหรือ tendrils อันนี้ของถั่ว ของตำลึงกับถั่วลันเตาเมื่อกี้ตอนสอนมือเกาะของลำต้นพี่บอกไปว่า มือเกาะของลำต้นของใบเนี่ยหน้าที่เหมือนกันแต่ว่ามันอันนึงเป็นลำต้นนึงเป็นใบดูยังไง ถ้าเป็นใบต้องมีอะไรครับ ต้องมีหูใบเนาะดังนั้นมือเกาะของพวกนี้เนี่ย เวลามันแยกออกมาจากลำต้นเนาะสมมติสีส้มคือลำต้น เนาะนี่มือเกาะแยกออกมา ไปไปพันเกี่ยว วัตถุอะไรก็ตามแต่ก็จะเห็นหูใบหรืออาจจะเห็นตาตรงนี้ได้นั่นเองนะครับนั้นตรงนี้นะครับเป็นอะไรที่บอกว่าเฮ้ยมันคือมือเกาะที่จะเดินมาจากลำต้นหรือเป็นมือเกาะที่เดินมาจากใบถ้ามีหูใบหรือมีตาก็แสดงว่ามันจะเดินมาจากใบนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังทำหน้าที่สะสมอาหารหรือน้ำได้ด้วยครับเช่นพวกว่านหางจระเข้นะครับจะเห็นได้ว่าว่านหางจระเข้เนี่ยมันจะบวมๆอวบๆน้ำเลยถูกไหมหรือกระเทียมหอมใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นหัวของมันที่เรากินอ่ะจริงๆมันคือส่วนโครงสร้างของใบนะครับ นอกจากนี้แล้วบางอันนะครับใบบางชนิดยังลดรูปเป็นหนามลดรูปเป็นหนามเพื่ออะไรเพื่อ ลดการคายน้ำ นะครับและป้องกันอันตรายครับเช่นกระบองเพชรและพืชทะเลทราย นะครับ ทะเลทรายมีน้ำไหม น้อยมากถูกไหมนั้นมันต้องสงวนน้ำนะครับ นั้นการที่มีใบมีใบแปลว่ามีปากใบมีปากใบแปลว่ามีการคายน้ำมีการคายน้ำแปลว่ามีการเสียน้ำมันไม่อยากคายน้ำมันก็เลย ลดรูปใบให้เหลือเป็นหนามซะจะได้มีปากใบน้อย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 การคายน้ำเลยเกิดได้น้อยแล้วจริงๆพืชทะเลทรายพวกกระบองเพชรเนี่ยมีกลไกอื่นอีกนะครับในการสงวนน้ำเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันถัดไปนะครับ อ่ะนอกจากนี้ครับยังมีหน้าที่ในการดักจับแมลงในพืชบางชนิดด้วยครับเป็นกระเป๋าจับแมลงอย่างนี้ของหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนาะอันนี้หม้อข้าวหม้อแกงลิงถ้ากาบหอยแครงก็จะเห็นเป็นเป็นเหมือนอย่างเงี้ยเป็นเหมือนแถบอย่างเงี้ยพอแมลงมาเกาะปุ๊บมันก็ปิด แมลงก็ถูกดักอยู่ข้างในเงี้ยอืมหรือหยาดน้ำค้างก็มีหยดน้ำเหนียวเหนียวอยู่พอแมลงมาเกาะปุ๊บมันก็จะไปไหนไม่ได้พืชพวกนี้ถามว่าทำไมต้องกินแมลง เออถามว่ามันเป็นผู้ล่าไหมไม่ใช่นะเรายังถือว่ามันเป็นผู้ผลิตอยู่แต่ที่มันต้องกินแมลงเพราะว่าพวกนี้มักจะโตในดิน ที่ขาด ไนโตรเจน นะครับดังนั้นมันก็ต้องการไนโตรเจนถามว่าเอาจากไหนก็เอาจากสัตว์ถูกไหมเพราะมีโปรตีนโปรตีนมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบอยู่แล้วถูกไหมมีหมู่อะมิโนอยู่จำได้ไหม โครงสร้างของกรดอะมิโนเป็นยังไงมีคาร์บอนตัวกลางมีไฮโดรเจน มีหมู่ข้างเคียงคือหมู่ R ไหมมีหมู่ที่เป็น กรดคาร์บอกซิลิกไหม ซี โอ โอ เอช แล้วก็มีหมู่ อะมิโนอยู่หมู่นี้จะทำให้ให้ไนโตรเจนได้นั่นเองนะครับ แล้วก็พืชใบพืชบางชนิดนะครับยังสืบพันธุ์ได้ด้วยนะเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าใบพืชเนี่ยถ้ามันยังไม่ตายเนาะแล้วก็ ตกลงมางอกตกลงมาบนดินเนี่ยมันสามารถงอกรากได้ถ้าสภาพแวดล้อมเหมาะสมจะเดินเป็นต้นใหม่ครับเช่นต้นคว่ำตายหงายเป็นนะครับนี่คือโครงสร้างของใบเนาะภาพที่พี่อยากให้เราจำก็คือภาพนี้นะครับ ว่าเออหลังใบกับท้องใบมี epidermis อยู่ ซึ่งกาดเซลล์จะอยู่ที่ ท้องใบซะมากกว่า ตรงกลางมีมีโซฟิลอยู่ ด้านหลังเนี่ยใบเนี่ยด้านบนเนี่ยเป็น palisade mesophyll ด้านท้องใบหรือด้านล่างเป็น spongy mesophyll นะครับ แล้วก็มีมัดท่อลำเลียงไซเลมโฟเอมอยู่ ซึ่งมัดท่อลำเลียงเป็นไงครับ แทรกอยู่ตรง ชั้นของ spongy mesophyll โดยที่ ไซเลมอยู่ด้านบนไว้แล้วโฟเอมอยู่ด้านล่าง นึกตอนนี้ไม่ต้องจำก็ได้นุนึกภาพตามว่า ถ้าเราไล่มาจากลำต้นมันควรจะเป็นยังไงนะครับ ก็เรื่องของใบมีเท่านี้นะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูจนจบเลยคิดถึงกันใช่ไหม